ตรงนี้ เวลาที่เราพันเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากตรงนี้
ล่างขึ้นบน
เพื่อที่จะมาให้มาให้ให้บรรจบตรงนี้
ให้มันขึ้นไปถึงข้างบน
ใช่ ถ้าเราเริ่มตรงนี้ปุ๊บมันจะมันจะกลายเป็นไม่ใช่พันข้อศอกแล้ว ฉะนั้นเราจะเริ่มตรงนี้เพื่อให้มันบรรจบตรงนี้ แล้วก็หลักการจากล่างขึ้นบน เป็นการดึงเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าพันเพื่อให้เลือดกลับเข้าสู่หัวใจ อีกรอบหนึ่งนะดูนะครับหลักการพัน ตะแคงขึ้นตะแคงลงเป็นฟันปลา
อืมตลกตลก
เห็นภาพแบบนี้ เอาไหมทันไหม
อืม
อีกรอบหนึ่งนะครับ ตะแคงขึ้นตะแคงลง
หมุนสึนามิอยู่เนี่ย เตียงหมุนสึนามิ
อย่างนี้ได้ไหม
ต้องล็อกขา
ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เรา แต่ทีนี้จะ
พันขึ้น
ทำได้ทำได้สองแบบนะ เมื่อกี้ทำให้ดูแล้วนะ เริ่มต้นแล้วนะ ทีนี้เราจะตรงนี้เป็นฟันปลานะครับ เข่าไอ้โทษทีศอกศอกเนี่ยนะครับ ค่อยๆ
พอเราพันแล้วอย่างนี้แขนเราก็จะงอไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้คือเหมือนกับแขน
คือตัวอ่อนนั้นเหมือนอะไร
ล็อกไว้
เป็นใช่ครับ เป็นล็อกไว้ เป็นการล็อก เป็นการเขาเรียกว่ากระชับกล้ามเนื้อไม่ให้บวมแดงอักเสบ เห็นไหมฮะ เริ่มเป็นฟันปลาแล้ว ก็จะเริ่มมาที่เข่า ที่ศอกพูดผิดเข่าเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเริ่มมาแล้ว
อาจารย์คะจำเป็นไหมคะที่จะต้องใช้ผ้าหมดผืน
ต้องจำเป็นจำเป็น
จำเป็นครับ ต้องจำเป็นครับ ต้องใช้ให้ผ้าหมดผืน
หนาเท่าไหร่ก็ทำไป
ใช่ครับ จะสังเกตเห็นว่าบางครั้งเราทำไอ้กิ๊บหาย สมมติเราทำกิ๊บหายนะ เราก็ยัดเข้าตรงนี้
อืม
ยัดเข้าตรงนี้ มันก็จะไม่สวยฮะ แต่ไม่ต้องมองตรงนี้นะ สมมติอันนี้กรณีเราทำกิ๊บหาย
อืม
อืม
กรณีทำคลิปหายอ่ะ
นี่ ก็จะล็อกไว้อย่างนี้
มัมมี่
ที่เหน็บ
มัมมี่น้องพลโอเคน้องพลน่ารักมาก
อ่า โอเคนะ ทีนี้ต่อมานะ อ่ะ เอาตรงไหนต่อ